เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City ปี 97 นะครับ ราคาถูกๆ 29,500 บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนไม่ต้องกลัวเปียกฝน ราคานี้ครับ 29,500 บาท คุ้มๆครับ รถปี 97 เกียร์ออโต้ด้วย ขับดี แอร์เย็นเจี๊ยบ เล่มครบ เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักนะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย หน้าต่างคู่หลังเป็นมือหมุนนะครับ อันนี้เบาะหนังไม่ขาดด้านหลัง ด้านหน้าเบาะผ้าเดิมโรงงาน กระจกไฟฟ้า เกียร์ออโต้เบาะผ้าไม่ขาดเช่นกัน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ